เรือใบ Story ขอนำเสนอศูนย์หน้าดาวรุ่งดวงใหม่เลียม ดีแลป หากพูดถึงศูนย์หน้าเก่งๆ ที่เติบโตขึ้นจากอะคาเดมี่พัฒนาฝีเท้าจนสามารถขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้นั้น เราคงนึกถึงแฮร์รี่เคนสตาร์เบอร์หนึ่งประจำทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ปัจจุบันเคนนั้นได้สถาปนาตัวเองกลายเป็นนักเตะระดับ world class หรือจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดของแมนยูไนเต็ดที่สามารถเป็นตัวหลักของทีม และมีผลงานการยิงประตูแบบต่อเนื่อง นับตั้งแต่ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ และล่าสุดการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินของเอฟเวอร์ตัน ที่ยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงิน จนสามารถติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว และในชั่วโมงนี้ที่ EDS Academy ของ Manchester City กำลังมีศูนย์หน้าดาวรุ่งรูปหล่อฟอร์มกำลังร้อนแรง เขามีนามว่าเลียม ดีแลป เลียม ดีแลปเกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2003 ที่เมืองวินเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เขาสูง 186 เซนติเมตร ปัจจุบันอายุ 18 ปี เขาคือลูกชายของอดีตมิดฟิลด์ผู้มีทีเด็ดเรื่องการทุ่มไกลของสโต๊กซิตี้อย่างรอรี่ ดีแลป เดิมทีดีแลปนั้นเป็นเด็กปั้นในศูนย์ฝึกเยาวชนของดาร์บี้เคาน์ตี้ หลังจากที่เขาสามารถฉายแววได้ดีเยี่ยมในชุดเยาวชน รวมถึงในทีมชาติอังกฤษ U15 และ 16 จึงทำให้เรือใบสีฟ้ากระชากตัวมาปั้นต่อ และพัฒนาฝีเท้าในศูนย์ฝึกเยาวชนของพวกเขา ปีแรกของดีแลปนั้นได้โอกาสลงเล่นใน U18 และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการซัดไปถึง 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ U18 ไปครองได้สำเร็จ พร้อมได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในอะคาเดมี่ของสโมสร ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ของดีแลปเขาจึงเป็นกองหน้าที่มีสไตล์ที่แตกต่างจากคนอื่นในรุ่นเดียวกัน มีการจบสกอร์ที่ไม่เป็นสองรองใคร มีความเร็วความคล่องตัวที่ดี อีกทั้งความดุดันถึงลูกถึงบอลตลอด พร้อมพละกำลังที่เหลือล้นในการเข้าปะทะ และวิสัยทัศน์ที่ดีในการเล่นบอล ในช่วงต้นซีซั่นนี้ดีแลปได้รับโอกาสลงวาดลวดลายในทีมชุดใหญ่ เขาสามารถสร้างความฮือฮาได้ไม่น้อย หลังซัดประตูเปิดในถ้วยคาราบาวคัพที่ซิตี้เฉือนบอร์นมัธไป 2-1 เมื่อ 24 กันยายนที่ผ่านมา อีกทั้งได้สัมผัสประสบการณ์ชิ้นใหญ่กับการประเดิมในศึกพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนเฟอร์นันดินโญในนาทีที่ 51 แม้ว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้มากในเกมดังกล่าว แต่ถือว่ายังเร็วไปที่จะตั้งความหวังกับเด็กหนุ่มวัย 17 ในตอนนั้น ที่เพิ่งจะได้ลิ้มรสกับบรรยากาศในลีกสูงสุดครั้งแรก แต่สำหรับผลงานของดีแลปในชุด U23 นั้น ต้องบอกว่าแข้งวัย 18 มีฟอร์มที่ร้อนแรงเกินรุ่นจริงๆ ทำไป 20 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ใน 15 เกม พาทัพเรือใบรุ่นเล็กนำจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้ แต่หากรวมทุกรายการในปีนี้ เขาสามารถยิงได้ถึง 26 ประตูเลยทีเดียว จริงอยู่ว่าหน้าที่สำคัญของกองหน้าคือการยิงประตู แต่ทีมเวิร์กนั้นสำคัญยิ่งกว่า ดีแลปมีคุณสมบัติที่เข้ากับทีมชุดใหญ่ของซิตี้เช่นกัน เพราะเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแดนหน้า หรือถอยลงต่ำมาช่วยสร้างสรรค์เกมก็ไม่เลว ไม่แน่ว่าอีก 1-2 ปีต่อจากนี้ หากดีแลปยังรักษามาตรฐานฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเช่นปีนี้ และได้รับการขัดเกลาที่ดีจากกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ปกัวเดียล่า เราอาจจะได้เห็นศูนย์หน้าจากอะคาเดมี่ของสโมสรก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในแดนหน้าของซิตี้ พร้อมเป็นความหวังใหม่ในการล่าตะไคร่ให้กับทัพเรือใบ